อะไรวะเนี่ย มากลับมาสู่บ้านละโอ้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการดีทูไฟกาเดเตอร์ทีวีนะฮะ อยู่กับผมกันไดกาเดเตอร์นะฮะ วันนี้ <coughs> ตามสัญญาวันนี้ผมจะมา สร้างบ้านกันต่อนะ แม่งมืดละ <coughs> โอ้ย ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตให้เป็นตอนเช้าก่อนอุ้ยเหี้ย โอเค ตามสัญญาผมจะทำการสร้างบ้านต่อกัน ผมขออนุญาต ใช้สูตรนะฮะ โอเค มาสร้างกันต่อเลย แล้วคน อันนี้ผมเนื่องจากไปตัดไม้มานะฮะ โอ้โห ได้อย่างเยอะ หินก็เหมือนเดิมนะ <coughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกนะ มีแค่เปลี่ยนตรงไม้โอ๊กเนี่ยแหละ แม่งเยอะ เยอะโคตรโคตรพอดีผมไป หาไม้แถวนี้มานะ โอเค เอาประตูอุ๊ย มาวางเลยหน้ากูเนี่ย โอเคนะ มีข่าวดี เอ้ย ตอนนี้ผมได้ทำการ เปลี่ยนสกรีนตัวเองแล้วนะคะ เป็น <coughs> โอ้ย ช่วงนี้เจ็บคอ ตอนนี้นะครับ ผมได้เปลี่ยน skin เป็นเดลซินโรนะ จากเกม Infamous Second Son นะ ถ้าใครเคยเล่นแล้วก็คงจะรู้จักนะฮะ ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ช่างมันนะฮะ <laughs> โอเคฮะ อะไรต่อดี สักครู่นะ กล่อง เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวไปลงเหมืองเนื้อเดี๋ยวไปหาเหมืองแล้วจากการ ลง แล้วหาทาง กลับบ้าน ก่อนอื่นนะฮะ ผมขอทำการ ผมขอทำการไป สร้างเตียงนอนก่อน แถวนี้อุดมสมบูรณ์นะฮะ บอกไว้เลย เดี๋ยวรู้เลย ถ้าไมค์ของผม เนื่องจากคลิปที่แล้ว เพื่อนผมบอกว่า เฮ้ย ไมค์มันแบบเสียงมันเบาอ่ะ แล้ว เพื่อนผมก็เลยขอให้ผมพูดใกล้ๆหน่อยฮะ เดี๋ยวผมปรับไมค์ โอเค มา โอเคครับ มาปรับไมค์ละ ผมก็วางเตียงเรียบร้อย เอาละต่อไปไปหากระจกมันติดก่อนนะ โดยหาจากซ้าย ไปหาทราย ทรายแถวนี้มีไหม เอ้ยมีโอ้โห เฮ้ยมีเว้ย รอดตายแล้วครู ขุดฟรีด้วย <laughs> ไม่ได้วางโพถุยไม่ใช่เล่นในเซิร์ฟ โอเคนะ เก็บ ทรายไว้เยอะๆเดี๋ยวเอาไว้ใช้อะไรอีก เขาบอกการขุดทรายถ้าขุด แบบยืนอย่างเงี้ยแล้วมันจะขุดเร็วกว่านะฮะ คำตอบนั้นมันเป็นจริงครับถ้ายืนอย่างเงี้ยแล้วขุดอ่ะจะเร็วกว่าฮะ อันนี้บอกสำหรับคนที่เล่น Minecraft ใหม่ๆนะฮะ โอเคที่ไม่รู้แบบเวลาขุดยังไงให้เร็วนะถ้าอยู่ในใต้น้ำจะขุดช้ามาก นะ โอเคได้ซะเอ้ยไม่ใช่ อะไรกูเนี่ย โอเคได้ทรายมาเยอะละ บ้านอย่างเงี้ยดีสุดละไม่ต้องสร้างบ้านใหญ่โตมโหฬาร นะ ดิน เก็บดีไว้มีใช้ มาเป็นกรเลยกู โอเค เอาอันนี้ไว้นี่ว่ะ เอาโต๊ะคราฟไว้นี่ โต๊ะคราฟไว้ปลายตีน เอา เตาเผาไว้ตรงนี้ เอาเผากันเลย เผาก่อน แล้วรอ แล้วก็เตรียม โอเค <coughs> โอ้ยอะไรกูเนี่ย โอเค โอเค โอ้โห โค ลืมบอกไปโคผมไปหามาเยอะมาก หาโคตรเยอะอะ เนี่ย มี64อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเอานี่ไปดีกว่า ในกระจกละ ทำกระจกแบนดีกว่า ต้องขาดอีก3อัน ทำกระจกแบนยังดีกว่านะ โอเค ได้เวลา craft torch กดรัวๆก็ได้ โอ้ย10 อัน โอ้ ครบพอดี ปักทอชไว้ ถามว่าทำไมผมไม่ลง ถามว่าทำไมผมไม่ลงมอส หลังจากที่แล้วที่ผมสัญญาไปว่า ผมจะลงมอส อะไรนะแอนิเมชันใช่ไหมที่มันเป็นตัวย่ออ่ะตัวแบบเวลากระโดดเนี้ยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูที่กระโดดเนี้ยแล้วมันจะย่อกลางขาออกมาแล้วมันจะย่ออ่ะผมลืมลงนะ ขออภัยด้วย <laughs> พอดี มันติดธุระนิดหน่อยนะฮะ เฮ้ย เจอโค โคร เจอโค ทำไมโคมัน โอเค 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 นี่คือ โค This is a coal ทำไมโคมัน โอ้โห ปั๊ม EXP ปันเมีย อย่างเยอะอะ โอเค ไหนวะ เมื่อกี้เห็นอีกอันหนึ่ง ไม่มีแล้วใช่ไหม เอา โอเค อันนี้ครับกระจกแบน เฮ้ย ยังไม่พออ่ะ ยังไงดี โอเค ขาดอีก8อัน โอเค ได้กระจกแบนละ โอ้ย ถามว่าเอากระจกแบน จะเอาเยอะไปไหน <laughs> ก็ ไม่รู้นะ คลิปนี้สั้นไม่สั้นไม่รู้นะ โอเค โอ้ บ้าน เสร็จแล้ว เหลือแต่อันนี้ นะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน <sighs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ เหนื่อยก็ทำได้แค่นี้จริงๆนะฮะ ก็สำหรับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะฮะวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี วันนี้ขอลาไปก่อน นะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยว ลงเหมืองแล้ว นะโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้